สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง GGTH กับผมกับดาว <laughs> วันนี้เราก็จะพูดเรื่องอะไร
วันนี้เราก็จะพูดเรื่องอะไรล่ะ
เรื่อง gundam Mark 2ที่เราซื้อสำหรับchallenge
อ่า
ใช่ไหม 1,000 บาท challenge แล้วเราก็จะรีวิวเขาก่อน
ใช่
แล้วตอนเรารีวิวเขาเสร็จ เราก็จะทำอีกหนึ่งคลิป ตอนเรารวมกันเราดูใครชนะ challenge ตัวนี้ใช่ไหมแต่วันนี้เราก็จะพูดแต่เรื่องตัวนี้
ใช่ เป็นยังไงบ้างหลังจากประกอบเขาแล้ว
ผมก็รู้สึกแบบตอนเรามาจากประกอบ HG ใช่ไหม มันก็ประกอบเร็ว แล้วก็ประกอบ
อืม
MG แล้วเขาก็ใช้เวลาเยอะกว่า แต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ ผมแต่ประกอบตัวนี้เองแล้วทำเส้นกับกันดั้ม marker สีดำเอง
อืม
ตัวปากกาผมไม่ได้ทำเยอะเลยกับตัวนี้ แต่ผมคิดว่าเขาก็ดีนะ
ดียังไงไหนบอกให้ฟังหน่อย
ผมคิดว่า หน้าตาเขาก็ดีมากสำหรับเขาก็เป็นตัวเก่า แต่เขายังดูแบบ เท่มาก แบบวางเขากับตัวใหม่กว่า แล้วเขาก็ยังดูดี ผมกลัวตอนผมซื้อเขา เพราะว่าบางตัวถ้าเขามีสี เขาก็มีรอยใช่ไหมตอนเราตัด
อืม
แล้วตัวนี้ก็มีรอยนิดหน่อยเราก็ต้องระวังใช้เวลาเยอะกว่าตัดเข้าสองครั้งแล้วคัดคัดคัดถึงมันลง
มีจุดไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้างไหมในเขานี้
ผมไม่ได้มีปัญหากับเขาเลย เพราะว่าเขาเป็นตัวเก่าเขาก็แบบ
อื ม
แข็งแรงมาก แล้วเขาก็มากับหลายสิ่งด้วย เขาก็มี หลายอาวุธ เขาก็มีปืนตัวใหญ่ตัวนี้ แล้วปืนตัวเล็ก แล้วสิ่งอื่นที่ผมไม่รู้จักชื่อไทยแต่ทุกคนก็จะเห็นได้ในรูปที่เราใส่
อืม อืม
ผมก็ชอบตัวนี้ในขาเขาดูเขาก็มีรายละเอียดมากในขา
อ่า ไม่เคยเห็น gundam ที่แบบว่ามีไอ้ตัวเหล็กๆตรงเนี้ยที่อยู่ข้างในเลยนะตั้งแต่ที่เราดูมาแต่ว่าตัวนี้เขาจะมีตัวเหล็กเนาะ
ใช่แต่กันดั้มบาบาโตสก็มีด้วย
หรอ
ใช่แต่
อื ม
ใช่มันไม่เห็นบ่อยเลยมันก็ดูดีเขาก็มีตัวที่แบบหน้าตาแบบเล็กที่เราเห็นในค่าแล้วเขาก็มีตัวนี้ที่เป็นแบบผ้าที่เราใส่แล้วมันดูแบบหลอดไฟ
อืม
ใช่ไหมมันก็ดีผมก็คิดว่าเขาก็ดูดีมากเขาก็ดูแบบ แข็งแรงดูใหญ่ สำหรับ gundam เพราะว่าเราก็มี gundam ตัวนี้ที่เป็น กันดั้ม RX 78 แล้วถ้าทุกคนเห็น
อืม เท่าเท่ากันอ่ะเกือบเกือบเท่ากัน
ผมคิดว่า Mark 2น่าจะใหญ่กว่านะ แบบไม่ใหญ่กว่าแบบสูงกว่าหรืออะไรแต่ใหญ่กว่าแบบถ้าดูเท้าเขาหรือถ้าดูตัวเขา
อืม
ดูเท้าเขาก็ใหญ่กว่ามากขาเขาก็ใหญ่กว่ามาก
อืม ใหญ่กว่านิดนิดนิดหน่อยใช่
โอ้ใหญ่กว่า3เท่าผมคิดว่าตัวข้างบนนี่ชื่ออะไรเขาก็ใหญ่กว่า
อืม แขนเขา
เขาก็ดูแบบแข็งแรงมากมาร์ค2ตัวนี้แต่ทุกคนก็เห็นได้ที่นี่นะเขาใหญ่กว่าเยอะเท่าไหน
แล้วจุดขยับเขาเป็นยังไงบ้างขยับได้เยอะไหม
เขาขยับคีดีเขาขยับดีมากเขาก็แบบถืออาวุธได้ไม่มีปัญหา เขาใช้ทุกอาวุธได้ขาเขาก็มีแบบถ้าเขาขยับแล้วก็เห็นข้างในของขาได้ด้วยแต่สิ่งที่ผมรู้สึกกับขาของเขาเป็นมันยาวมาก
อืม
บางครั้งเราก็ต้องระวังถ้าเราจะทำแบบทางเขา ขาเขาก็ยาวแบบรู้สึกยาวแล้ว บางทางที่เราวางเขาดูไม่ค่อยเท่ถ้าเราขยับขาเยอะเกิน
อ๋อ
แต่นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดเองผมไม่รู้คนอื่นน่าจะมีทางอื่นแต่ผมเลือกทางนี้ที่ผมชอบมากที่สุดเขาก็มีตัวนี้ในหัวแล้วเขาก็มีแบบปืนใหญ่
อืม
ชอบคิดว่าถ้าผมซื้อทาเมียมัดโค้ดด้วยเขาก็จะดูดีมากให้แบบเพราะตัวนี้เขาก็มีแสงออกมาจากพลาสติกใช่ไหมแต่ถ้าเรา
อืม ใช่
ทำทาเมียโค้ดเขาก็จะดูดำกว่า แล้วคิดว่าเขาก็จะดูดีกว่าแต่เขามีแบบถ้าถามผมเขาก็มีแบบหน้าตาแบบตำรวจนิดหน่อย
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็แบบสีน้ำเงินสีดำ
ใช่ น้ำเงินดำเหลือง
ใช่เขาก็รู้สึกแบบทหารน่าจะไม่ได้เป็นทหารไทยแต่แบบทหารอเมริกาหรืออะไร เขาก็หน้าตาแบบนี้นะ แต่ใช่ผมคิดว่าสำหรับราคาที่เราซื้อเขา ดีมากแต่ผมไม่ได้เห็นราคาเขา ในร้านอื่นแบบนี้
อืม
ผมไม่รู้มันเป็นตัวเก่าที่เขาอยากแบบขาย หรืออะไรแต่ในร้านอื่นเขาน่าจะเป็นแบบ1,400 1,600แล้วสำหรับ1,400 1,600เราก็ซื้อแบบ Astray Red Frame ได้1,600ประมาณ1,600
อืม
แต่ สำหรับผมเองผมคิดว่า Astray Red Frame น่าจะดีกว่า แต่ถ้าชอบกันดั้ม Mark 2หรืออยากซื้อกันดั้มที่ไม่ได้เป็นสีขาวเขาก็ดีสำหรับราคาตัวโน้นด้วยเราคิดว่าเราโชคดีเองกับราคาเขา
อืม อืม
ก็มี Red Frame ที่นี่ให้คนดูแต่ผมจะไม่เปลี่ยนทาง Red Frame ผมชอบทางเขา จะไม่วางเขาแน่นอนแต่นี่เป็น Red Frame แล้วเขาก็เหมือนกันขาเขาก็ขยับเยอะแต่ Mark 2นี้ใหญ่กว่ามากผมก็ต้องแบบเอาตัวนี้ออกก่อน ใช่ ถ้าอยากเอากันดั้มที่แบบใหญ่ กันดั้ม Mark 2ดูเขาก็แบบ ใหญ่กว่ามากถ้าเราดูเท้าของ Red Frame แล้วเท้าของ Mark 2
อืมครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่ ใช่เขาก็ดูแบบ อันตรายเขาก็ดูแบบนี้นะ
แต่ข้างหลังเขาก็สวยเหมือนกันนะตัวที่เป็นเหมือนกับ
ใช่
กระเป๋าหลังของเขาอ่ะ
ใช่
เขามีความแบบเท่ที่เราเห็นตอนที่คุณเดย์ประกอบตอนแรกอ่ะแล้วเขามีแค่ครึ่งตัวใช่ไหมโอ้เขาดูแบบเท่มาก
ใช่นี่เป็นสิ่งที่เลยแบบถ้าผมอยากใช้เวลาอีกนิดหน่อยกับเขาแล้วแบบทาสีรายละเอียดเขาแบบทาสีสีทองหรืออะไรแบบนี้นิดหน่อยเขาก็จะออกมาดีมาก
อืม
แต่ไม่ต้องทำอะไรเลยใช้แต่แบบปากกาแล้วเขาก็ยังดูเท่
แล้วเขายืนขาเดียวได้หรือเปล่าตอนเนี้ย
ใช่ ตอนนี้ไม่รู้อยากลองไหม
อยากลอง
อ๋อ
เพราะว่าก่อนที่คุณจะใส่ปืนใส่อะไรอ่ะเราเห็นเขายืนขาเดียวได้ด้วย
ใช่ระวังค่ะ เขาน่าจะได้แต่เราก็ต้องระวังนิดหน่อย
ปืนเขาน่าจะหนักเราคิดว่ามันน่าจะยาก
ใช่แต่เราคิดว่าเราทำได้นะ เกือบเกือบเกือบอ่ะทุกคนเขาก็กำลัง
อ่ะ
วางขาเดียวเอง
มาดูเขาวางขาเดียวได้ด้วยนะทุกคน
ขาเดียวเองด้วยเขาก็ balance ดีมาก
ดูขนาดเขาแบบมีปืนมีอะไรใช่ไหมที่มันยังเอียงมาทางนี้
ใช่ นี่ไม่ได้ค่อยเป็นทางเพราะว่าผมไม่อยากเปลี่ยนเขาเยอะเกินตัวนี้แต่ใช่เขาก็แบบเปลี่ยนทางเขาแข็งแรงมาก
อืม
ชอบเขา ไม่ได้คิดว่าผมจะชอบเขาเยอะเท่านี้ตอนเราซื้อเห็นแต่ราคาเขาเราอยากทำ challenge ตัวนี้แหละ แต่ตอนทำ
อืม
challenge ตัวนี้เสร็จผมก็พอใจกับเขามากเพราะว่าผมไม่เคยเห็นแบบ เซต้าก่อนใช่ไหม แต่ผมกำลังแบบซื้อกันดั้มจากเซต้าผมก็ซื้อวูนมอดด้วย
อืม
เป็นสีดำใช่ไหม แล้วก็คล้ายๆกันผมก็รู้สึกแบบอยากลอง เราก็คิดยังไงกับเขาตอนเขาเสร็จแล้ว
แล้วก็คิดว่าเขาเท่ดีแล้วก็ขาของเขาก็แบบมีความยาวแต่ถ้าในตัวของเขาเราไม่เคยเห็นตัวสีขาวนะแต่เห็นคนคอมเมนต์บอกว่าตัวสีขาวก็ดีเหมือนกันก็ถ้าเป็นตัวสีขาวก็น่าจะสวย
ใช
เราคิดว่าเราชอบแบบสไตล์แบบนี้แหละที่แบบสีขาวๆแล้วก็มีเหลืองนี่ก็น่าจะสวยเหมือนกัน
่
ก็ประมาณนี้
ใช่ ใช่แต่เป็นทางเลือกของคนถ้าเขาชอบ Titans หรือถ้าชอบ
อืม
AUG เขาก็เลือกตัวที่เขาอยากได้เพราะว่ามันเป็นแบบเดียวกันเลยสีไม่เดียวกันเอง
อืม
กับตัวสีขาวใช่
โอเคคุณเดย์มีอะไรจะพูดอีกไหม
ผมไม่มีอะไรอื่นพูดสำหรับตัวนี้ผมคิดว่าถ้าอยากเอา gundam ที่แบบสีไม่ปกติถ้าอยากเอา gundam ที่ใหญ่กว่าเดิม ถ้าเจอ1,400 1,600มันยังดีแต่ถ้าซื้อแบบเรา1,190 ใช่ก็แบบหยิบมันขึ้นซื้อไปเลยเพราะว่าสำหรับราคาโน้นมันดีมาก
อืม 190 ใช่
เขายังดีสำหรับแบบราคาปกติด้วย
อืม
แต่ผมไม่ค่อยรู้จากกันดั้มที่ไม่ได้เป็นสีขาวนี่เป็นเหตุผลใหญ่ที่สุดของเขาผมคิดว่าถ้าอยากเอา gundam ตัวที่เป็น gundam จริงๆที่แบบมีหน้าตาเหมือน gundam ใช่ไหม
อืม
แต่ไม่ได้เป็นสีขาวเราไม่อยากทาสีเอง เราไม่ค่อยมีทางเลือกใช่ไหมมันก็ดี
ใช่
ใช่ใช้เวลาน้อยกว่ามากเพราะว่าผมก็แบบทาสีตัวนี้ใช่ไหมทาสีเขาสีดำ ใช่ไหมกันดั้มเพราะว่าผมไม่เคยเห็น gundam แบบสีดำ แต่มันใช้แบบเวลาเยอะมากทาสี แล้วมันสกปรกด้วย บางก็จะสกปรกถึงมันเสร็จใช่ไหม
ใช่
ใช่ ใช่แต่มันน้อยจังดูตัวนี้ใหญ่เท่าไหนกับตัวนี้น้อยเท่าไหน ผมจะใส่เขาได้ไหมเพราะว่า ปีกเขาใหญ่เองใส่ไหม
ใส่ได้อีกนะขยับเขาอีกนิดหน่อย
ขยับคนนี้ขึ้น เขาตีกันนิดหน่อยเพราะว่าปีกเขาใหญ่ แต่เขาน้อยกว่ามากใช่เขาก็เป็น gundam ใหญ่จริงทุกสิ่งอื่นผมคิดว่าผมอยากเก็บสำหรับคลิปหน้าตอนเราคิดพูดเรื่อง ตัวไหนดีที่สุด HG หรือ MG หรืออะไรสำหรับ 1,000 บาท
ในคลิปหน้าเราก็จะมารู้กันว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคุณเดย์เราจะเลือกตัวไหนดีเพราะเราได้ทำการเปรียบเทียบให้ทุกคนดูว่า
ใช่
เราจะซื้อตัวนี้ในราคานี้มันจะคุ้มหรือเปล่าสำหรับใครที่แบบกำลังแบบลังเลอยู่ว่าแบบจะซื้อตัวไหนดีอย่างเงี้ยก็มาดูช่องเรานี่แหละเดี๋ยวเราจะทำการเปรียบเทียบให้ดูเนาะ
ใช่ ใช่แต่
มีอะไรอีกไหม
มีแต่สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากพูดเป็นแบบ ผมคิดว่าเราโชคดีมากกับราคาผมคิดว่า คนที่ดู วิดีโอตัวนี้น่าจะไม่เจอเขาราคาเดียวกันกับเราเอง ผมก็จะพูดเรื่องแบบถ้าเขาเป็นราคาแบบ 1,600 เขาก็ต้องสู้กับสิ่งแบบนี้ 1,400 เขาก็ต้องสู้แบบกับสิ่งแบบนี้ใช่ไหมผมก็เอาตัวนี้มาเพราะว่าถ้าซื้อแบบ 1,100 กว่าบาทเขาก็สู้กับแบบ ซิกอกหรืออะไรเขาก็ชนะซิกอกได้เพราะเขามากับลายอาวุธเขาก็แบบสีแบบนี้เขาก็เป็น gundam ใช่ไหม ก็ดีมากแหละโอเคเสร็จแล้ว
โอเคก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิว
โอเคสำหรับวันนี้
gundam อะไรนะ Mark 2
มาร์ค2ใช่ใช่
โอเคก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราเนาะเดย์
เรากำลังสู้อยากเอา 1,000 คนใช่ไหม
ใช่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย